สวัสดีค่ะป้าตุ้ยค่ะ วันนี้จะมาสอนวิธีทำแคบหมูอีกสูตรหนึ่งค่ะ ก็มี มันหมู ติดหนังหั่นแล้วนะคะ ขนาดนี้ค่ะ ที่เห็นนี่นะ แล้วก็น้ำหนึ่งแก้ว เดี๋ยวเราไปใส่กระทะกันค่ะ นี่ เอาน้ำใส่ลงในกระทะเลยค่ะหนึ่งแก้ว
น้ำประมาณนี้ แล้วก็หมู
ตามด้วยหมู
จากนั้นก็จะ
จ้ะ
คนๆให้มันอย่างนี้ลักษณะอย่างนี้
ให้น้ำมันท่วมหมูหน่อยๆค่ะ ไฟก็ ปานกลาง จ้ะ
เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกรอบนึง
เดี๋ยวมาดูกันอีกรอบนึงนะ เริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็คนไปคนมาหน่อยนึง แต่ไม่ต้องบ่อยมากนัก ไฟก็ยังเหมือนเดิมนะคะ กลางค่อนข้างจะแรงนิดนึง แต่ไม่ถึงกับแรงมากค่ะ คนไปเรื่อยๆค่ะ อีกพักหยุดก่อนนะคะ น้ำที่ยายใส่ไปในกระทะเนี่ย รอให้มันแห้งเลยนะ ไม่ต้องทิ้งเลย เหมือนเราต้มหมูอะค่ะ แต่เราใส่น้ำแค่นี้ ตอนนี้เรามาดูกันนะคะ น้ำเริ่มแห้งแล้วค่ะ เราก็เบาไฟลงเลย ตอนนี้เราต้องเริ่มคนแล้วค่ะ นี่ เราก็ปิดฝาไว้ก่อนค่ะ แล้วก็หรี่ไฟนิดนึง เราก็เปิดฝานะ มาคนมั่ง เพราะเดี๋ยวมันจะนั่นมากไปก็ต้องคนให้มันเข้ากันค่ะ แล้วก็
คนใกล้แล้วใกล้จะเป็น
เนี่ยค่ะ น้ำมันออกมาเยอะแล้วค่ะ ใกล้แล้วนะ ขนาดเนี้ยเราก็คนต่อไปอีกหน่อยค่ะ เมื่อกี้
ปิดแก๊สเรียบร้อย
ปิดแก๊สได้แล้วค่ะ ปิดไฟทิ้งไว้เลยอย่างนี้นะ เอาลงทอดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะพองไหม มันเริ่มพองแล้วค่ะ ยายจะหรี่ป้าจะหรี่ไฟลงนะคะ หรี่ลงอีกหน่อยให้มันค่อยๆพองขึ้น ทอดแล้วค่ะ ตกลงกรอบนะคะ สูตรนี้สำเร็จค่ะ มาชิมกันนะคะ กรอบค่ะ กรอบพองค่ะ